ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Mister James วันนี้ก็จะมาสอนใช้งานคอมบนมือถือ โดยที่เราไม่ต้องมีคอมนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราเข้า Google Chrome ไปโหลด เอ็กซ์ พี Mod นะครับ แล้วกดโหลด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายที่สุดนะครับ นะครับ มันจะดาวน์โหลด แล้วเราก็ติดตั้งเลย มันจะไม่ใช่คอมนะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับทีม แต่ว่าเป็นเหมือน Windows เอ็กซ์ พี นะครับ กดเข้าไป ติดตั้งมันเลย แล้วเราก็เปิดครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วครับ หยุดทำงานขออภัยครับ กดเข้าไปใหม่ครับ นี่ครับ ก็จะได้รูปแบบอย่างที่เห็นนะครับ กดเข้าไมคอมได้ดี นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็น กดย่อปิดเครื่องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ